รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้พบกับน้องเพลอีกแล้วนะนี่ หลังจากที่แบบว่าไปเรียนกลับมานะคะจากอังกฤษนะคะสารฝันตัวเองเรียบร้อยนะคะ so just practicing my skills so the way to do a curve and สวัสดีค่ะ yeah, กลับมา <the> พบกับ <the time. S 2> รายการเด็กวดยีกันอีก<ด>ครั้งหนึ่งแล้วนะคะครั้งนี้ค่ะเราพาไปรู้จักกับ อดีตยูทูบเบอร์วัย5้5ปีในช anel น้องแพรพาเพลินค่ะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเธอก็คือเมคอัพอาร์ติสต์ชื่อดังที่ผ่านการทำงานในเวทีระดับโลกมาแล้วค่ะอย่างงานแสดงแฟชั่นโชว์ลอนด f a s h i ั่นวีคค่ะด้วยพรสวรรค์จากการแต่งหน้าที่ไม่ได้มี ต่เพียงโชคช่วยเท่านั้นนะคะความพยายามและแรงสนับสนุนจากครอบครัวก็คือกำลังสำคัญที่ทำให้น้องแพรเด็กน้อยจากจังหวัดจันทบุรีคนนี้ยิ้มสู้ทุกกับปัญหาค่ะสีขอปากเป็นอย่างนี้วันนี้แล้วก็สีลงพื้นของปากก็เป็นสีเม็ดเดิมอะค่ะสีนี้ที่ที่สีขอปากเมื่อกี้ก็จะใช้เป็นสีนี้เหมือนกันนะคะสีสีลงพื้นปากก็ลงไปแล้วจากนี้แล้วก็สีลงพื้นปากอีก เปลี่ยวมันก็จะเขียนง่ายแล้วก็มาสคาร่าที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นมาสคาร่าสีถ้าเป็นมาสคาร่าหลมันก็จะแบบมาสคาร่าสีใสมันก็จะแบบมันก็จะ